คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะมาถึงคลิปของสองตัวล่างตรงๆชุดที่หนึ่งเนาะ ใครชอบชุดนี้ก็เลือกเอาชุดนี้ ถ้าใครชอบชุดที่สองตัวล่างตรงๆเด่นติดดับก็เลือกเอาชุดนั้นนะ แล้วชุดนี้ก็จะมีเด่น จะเด่นนะครับพี่น้อง เด่นก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า แล้วก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า มีสิบสี่หาง ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบสี่หางนะครับพี่น้อง แล้วก็จะมีตัวฟัน ผมอยากให้ฟันตัวนี้นะครับ สองสอง สามสอง สามสอง แล้วก็จะมีสามสาม แล้วก็จะมีสองสาม แล้วก็จะมี สามเก้า แล้วก็สองเก้า แล้วก็อย่าทิ้งถ้าใครชมคลิปก่อนนะครับ ที่ผมให้ไปอ่ะ ก็จะมีตัวสี่สอง กับ แปดสองเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแค่นี้ก็มีหกหาง แต่ไม่อยากให้ทิ้งตัวกันกันไว้นะครับ สอง สองเจ็ดกับ สองเก้าเนี่ย นี่ก็ชอบเหมือนกันนะพี่น้อง กันไว้ แต่ที่จริงเขาอยู่ในชุดที่เด่นแหละเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย แต่ที่จริงเขาอยู่ชุดเด่น แต่เราก็มาให้กัน อย่าทิ้งนะครับเลขกันนะ แต่ที่ผมอยากให้เน้นๆก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าใครถ้าใครชมคลิปก่อนนั้นน่ะก็จะเห็นนะครับ ก็จะมีอยู่สี่หางนะครับชุดนี้ สองเจ็ด หกหางสองเจ็ดสองเก้าเนี่ยอย่าลืมนะครับอย่าทิ้งเลขเจ็ดเลขเก้านะครับพี่น้องผมก็ย้ำนะอย่าทิ้งเลขเจ็ดเลขเก้า เพื่ออันนี้เนาะ เพราะว่าสถิติอ่ะ ผมคิดย้อนเข้าไปดูข้างหลังแล้วมัน ถ้าเขาไม่มาเจ็ดก็มาเก้า มาทุกงวดนะพี่น้องถ้าไม่มาข้างบนก็มาข้างล่าง ที่ผมย้อนไปดูแล้วผมลองคิดย้อนสถิติไปดูเนาะ อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะพี่น้องใครชอบชุดไหน ชอบตัวเลขไหนอ่ะก็เลือกเอาเพราะว่าสถิติย่อมเยอะเสมอไปผมก็ย้ำเสมอนะครับสสถิติ ย่อมเยอะเสมอไปเราก็เอามาตัด เอาที่เยอะๆลองมาตัดกับเลขที่ เจ้าอื่นๆดูลองดูหลายๆอาจารย์นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันซื้อลอตเตอรี่มันก็อยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่บุญวาสนาจริงๆนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูว่าใครชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้น เราไม่ได้บังคับกันถ้าใครชอบก็กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับเราไม่ได้บังคับกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาจริงๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องก็อย่าลืม ผมก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีรวยๆวันที่สิบหกจะถึงนี้นะครับก็สวัสดีครับ